แกอีกสิบล้าน แม่สาวอ่ะ เอาวน ตัวนี้จะเป็นสายประกวด
อ่ะมาชม พ่อพันธุ์รุ่นเล็กอีกตัวหนึ่งนะครับของฟาร์มนะครับเดี๋ยวให้ครูกอย่าพูดถึงรายละเอียดให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ
สวัสดีครับ นะครับผมครูกอย่านะครับก็จะมา ชมพ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์เผือกอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นสายสายประกวดนะครับตัวนี้จะเป็นสายประกวด นะครับ เขาก็จะเป็นลูกของบิ๊กอุทัยนะครับบิ๊กอุทัยแม่ของเขาก็จะเป็นแม่แสนเพชร นะครับแสนสุขนะครับแม่แสนสุขอยู่ที่อุทัยนะครับตัวนี้นะครับเพิ่ง ล่าสุดผลงานล่าสุดนะครับเขาก็ไปลงสนามแรกนะครับที่อยุธยานะครับอยุธยาก็ได้ที่สามกลับมาครับได้ที่สามกลับมา ตัวนี้ผมได้มาจาก สมพรวัชรีฟาร์มนะครับวันนั้น พี่แกไปประกวดที่อยุธยานะครับเราก็เราก็เห็น พัฒนาการนะครับแล้วก็ในเรื่องของความสวยงามนะครับก็เลยขอแบ่งแกมาไว้นะครับเป็นเก็บพ่อพันธุ์เผือกไว้อีกสักตัวครับเพื่อที่จะ มา ให้มันสร้างสีสันที่คอกครับก็คือเรามีดำอย่างเดียวมันก็ดู ดูแปลกๆไปพอมีเผือกปุ๊บมันก็จะช่วยให้ ให้ที่คอกมันดู คึกคื้นนะครับเขาก็จะมีความสวยงามความน่ารักตรงนี้ตรงนี้อะไรของเขานะครับเผือกครับ ตัวนี้ก็ในเรื่องของ
ครับ
อัตลักษณ์นะครับอัตลักษณ์เขาก็เรื่องขาใหญ่นะครับ ตาแต้มนะครับเป็นเผือกที่ขาวนะครับขาวขาวบริสุทธิ์นะครับ ขาวบริสุทธิ์ในเรื่องของการยืนเขาจะยืนสง่าครับในเรื่องของ ยืนสง่าแล้วก็ อายุของเขาก็อยู่ สิบสี่เดือนนะครับสิบสี่เดือนยังรุ่นเล็กอยู่ ยัง ลงประกวดก็อยู่ประมาณ ไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบครับตัวนี้ไม่เกินความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบก็เดี๋ยว สิ้นเดือนนี้นะครับก็จะไปที่กาฬสินธุ์นะครับพาเจ้าขุนพลนะครับเดิมเดิมก็ชื่อเจ้าแบงค์ครับพี่ เป็น เจ้าแบงค์นะครับก็พอมาอยู่นี่ผมก็เลยเปลี่ยนชื่อเขาเป็นเจ้าขุนพลนะครับเพิ่งมาอยู่ได้ เดือนเนาะ เดือนเดือนกว่าๆครับเพิ่งมาอยู่ได้เดือนกว่าๆนะครับก็ พอได้สัมผัสควายเผือกแล้วมีความรู้สึกที่เออ น่ารักครับรักครับได้อาบน้ำได้จับได้อะไรทุกวันครับมีความรู้สึกที่ เขาเชื่องครับพันธุกรรมของเขาเชื่องมากครับสามารถที่จะเล่นคีย์ได้หมดครับ โอเคครับพี่
ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับของฟาร์มของครูกอย่านะครับเป็นเผือกรุ่นเล็กอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าจับตามองนะครับผมสังเกตดูช่วงขาหลังเนี่ยจะใหญ่มากนะครับแล้วก็ท้ายเนี่ยเต็มดีนะครับเป็น ท้ายมะนาวตัดนะครับตัวนี้เป็นเผือกสำลีนะครับเป็นเผือกที่มีกะค่อนข้างที่จะน้อยนะครับร่างรูปร่าง smooth ดีสวยงามนะครับพี่น้องที่ติดตาม ควายงามสตูดิโอนะครับเดี๋ยวจะมีงานประกวดที่จังหวัดกาฬสินธุ์ช่วงประมาณสักปลายเดือนมิถุนาที่จะถึงนี้นะครับไปชมตัวจริงที่นู่นได้นะครับตัวนี้เป็นพันธุกรรมอย่างที่ครูกอย่าบอกก็คือเป็นสายประกวดนะครับ เป็นลูกของบิ๊กอุทัยนะครับเป็นสายของแกรนด์แชมป์นะครับ เป็นเหล่าเดียวกันกับ บิ๊กบุรีรัมย์บิ๊กบอสนะครับเป็นแชมป์เป็นแกรนด์แชมป์ถ้วยพระราชทาน นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ มีโอกาส ที่จะคว้ารางวัลใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นควายที่มีอนาคต อีกตัวหนึ่งนะครับรูปร่างดีสวยงามนะครับ เล็บเท้า เล็บก้อย smooth นะครับ หน้าเขาสวยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น พ่อพันธุ์ในอนาคตเลยเนาะครูกอย่าเนาะ
ครับเป็นพ่อพันธุ์เผือกในอนาคตครับตรงนี้ก็เดี๋ยวรออายุรอเดินสายก่อนครับช่วงนี้ก็พาน้องเดินสายก่อนครับ
ครับ ครับ
ถึงสิ้นปีปีหน้าครับปีหน้าก็ สนามนี้ก็สนามสุดท้ายแล้วก็มารอปีหน้านะครับ
ครับผม อ่ะเดี๋ยวให้ พี่จูงน้องวนดู
เฉลี่ย
ท่วงท่าลีลาในการเดินหน่อยครับ นะ นะครับนี่ก็เป็นท่วงท่าลีลา นะครับการเดิน สวยงามนะครับตัวนี้สวยงามจริงๆนะครับ ท้ายเต็ม นะครับ สวย smooth นะครับ พันธุกรรมดีนะครับพันธุกรรม แกรนด์แชมป์ นะครับ เป็นสายของบิ๊กอุทัยนะฮะการันตีผลงานนะครับสายนี้
ใช่ไหมสิบล้าน